เทนนิสไทยแลนด์โอเพ่นครั้งนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับที่ ปีนี้นะครับเราจะได้กลับมาจัดการแข่งขัน กีฬาเทนนิสระดับโลกนะครับก็คือรายการเทนนิสอาชีพผู้หญิง ดับเบิลยู ที เอ ในรายการ Thailand Open อีกครั้งหนึ่งนะฮะที่บอกว่าอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเราเคยจัดมาแล้วสองครั้งนะครับที่เมืองหัวหิน แล้วก็ตอนเกิดโควิดช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับ สองพันยี่สิบสอง สองปีนี้เราก็เลยหยุด แล้วก็ขณะนี้นะครับปีนี้สถานการณ์ด้าน โควิดก็ได้คลี่คลายขึ้นแล้วเราก็กลับมาเปิดประเทศ ฉะนั้นเนี่ย คณะผู้จัดนะครับก็คือทางบริษัทพราวกรุ๊ปแล้วก็สนามทรูอารีนา ก็ได้หารือร่วมกันกับผู้ให้การสนับสนุน รวมทั้งทางลอนเทนนิสสมาคมนะครับว่าเราควรที่จะกลับมาจัดกันนะครับเพื่ออะไรครับก็เพื่อพัฒนาวงการกีฬาเทนนิส แล้วก็ดึงทัวร์นาเมนต์ระดับโลกมาที่ประเทศไทย เพื่อยืนยันถึงความเป็นเมืองกีฬาของประเทศไทยแล้วก็เป็นการส่งเสริมนโยบายรัฐบาลในการเปิดประเทศการกระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วก็เป็นการสนับสนุนเรื่องการท่องเที่ยวนะครับเพราะการแข่งขันครั้งนี้จะมาจัดที่เมืองหัวหินที่เป็นเมืองท่องเที่ยวซึ่งทุกฝ่ายก็เห็นตรงกัน นะครับก็ถือว่าเป็นข่าวที่น่ายินดีแล้วเราก็ได้แจ้ง ดับเบิลยู ที เอ แล้วนะครับว่าที่หยุดไปสองปีปีนี้ประเทศไทยจะกลับมาจัดซึ่งทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องก็มีความยินดีแล้วก็การแข่งขันปีนี้นะครับจะเป็นการแข่งขันของปี สองพันยี่สิบสอง แต่ว่าจะไปเริ่มการแข่งขันเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสาม คาบเกี่ยวนิดหนึ่ง การแข่งขันจะเริ่มวันที่ สามสิบ มกราคม นะครับนัดแรกของการแข่งขันในรอบเมนดรอแต่ก่อนหน้านั้นนะครับอาทิตย์สองอาทิตย์ก็จะเริ่มมีรอบควอลิฟาย แล้วก็นัดชิงชนะเลิศก็คือวันที่ห้ากุมภาพันธ์ การแข่งขันทัวร์นาเมนต์ที่เกิดขึ้นที่ประเทศไทยเนี่ยมันเป็นจังหวะที่นักกีฬาเทนนิสทั่วโลกเขาเดินทางไปแข่งขันแกรนด์สแลมที่เมลเบิร์นออสเตรเลียนโอเพนฉะนั้นพอจบออสเตรเลียนโอเพนแล้วเนี่ยนะครับนักกีฬาก็จะมีสล็อตว่างฉะนั้นเชื่อว่า ดับเบิลยู ที เอ Thailand Open ปีนี้น่าที่จะน่าที่จะเป็นปฏิทินที่ลงตัวที่จะทำให้เกิดความสะดวกสำหรับนักกีฬาเทนนิสทั่วโลกที่จะเดินมาแข่งขันที่ประเทศไทยเพราะว่าที่เราจัดมาสองปีเนี่ยเราได้รับการ ยอมรับในเรื่องของมาตรฐานการจัดมาตรฐานของสนาม การต้อนรับบรรยากาศของเมืองนะครับฉะนั้นพอเรากลับมาจัดใหม่ตอนเนี้ยช่วงโควิดทุกคนก็ไม่ได้เดินทางไปไหนกันอยู่แล้วไม่ได้เที่ยวนะฮะฉะนั้นเชื่อว่าปีนี้จะยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่เพราะคนจะมีคนมามามากขึ้นนักท่องเที่ยวต่างประเทศมากขึ้นแล้วก็นักกีฬาเทนนิสระดับโลกก็คงอยากที่จะมาประเทศไทยฉะนั้นผมเชื่อว่าปีนี้ที่เรากลับมาจัดใหม่เนี่ยอีกครั้งหนึ่งเนี่ยจะสร้างจะสร้างความคึกคักให้กับวงการกีฬาเทนนิสทั่วโลกด้วยแล้วก็ความคึกคักในเรื่องของวงการกีฬาเทนนิส ภายในประเทศนะครับส่วนเงินรางวัลนะครับปีนี้ก็ ใกล้ใกล้เคียงกับที่เราจัดเมื่อเมื่อคราวก่อน ในรูปของ ยู เอส ดอลลาร์ก็ สองแสนห้าหมื่น แต่เนื่องจากค่าเงินเนี่ยเปลี่ยนไป ถ้าคิดเป็นเงินบาทก็ประมาณประมาณ สิบ สิบ ล้านบาท นะครับ ก็ถือว่าเป็นเป็นเงินรางวัลสูงสุดสำหรับการแข่งขันเทนนิสในอาเซียน นะครับ แล้วก็ในในประเทศไทย นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของของของความพร้อม ส่วนตอนเนี้ยอีกประมาณ หก อาทิตย์ ดับเบิลยู ที เอ เขาก็จะเริ่มเริ่มเริ่มประกาศ อีกประมาณสักสองอาทิตย์เนี่ยเขาจะเริ่มประกาศรับสมัครละ แล้วก็ก่อนการแข่งขัน หก อาทิตย์ เขาก็จะปิดรับสมัคร ฉะนั้นเมื่อเมื่อเมื่อปิดรับสมัครเราก็จะรู้รายชื่อว่านักกีฬาเทนนิสระดับโลกท่านใดบ้าง ที่จะเดินทางมาแข่งขัน และตอนนั้นเนี่ยคณะผู้จัดก็จะแถลงข่าว นะครับอย่างอย่างเป็นทางการ กับกับสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งว่าจะมีใครมาแข่งขันนะครับ แล้วก็ครั้งนี้ก็มอบให้คุณภราดรศรีชาพันธ์ ซึ่งเป็นที่ยอมรับทั่วโลกเป็นนักเทนนิสของไทยที่คนทั่วโลกรู้จักเนี่ยเพื่อเป็นการกระตุ้นและแสดงถึงความพร้อมก็เชิญคุณภราดร มาเป็น tournament director เพื่อให้การจัดการแข่งขันทุกอย่าง เป็นไปได้ด้วยความเรียบร้อยนะครับ
อ่าเรียนถามท่านสุชัยค่ะรายการนี้ให้ประโยชน์อะไรยังไงบ้างคะในมุมมองของท่าน
ครับใน <coughs> ในแง่มุมมองผมเนี่ยการจัดครั้งนี้โดยคณะท่านสุวัจน์เนี่ยก็เป็นเป็นการจัดที่ผมมองว่านักเทนนิส จะนักเทนนิสของประเทศไทยจะได้ประโยชน์เยอะเนื่องจากการจัดในประเทศไทยนี่เราก็จะได้ wild card ซึ่งเราจะพิจารณานักเทนนิสของเราที่ ดาวรุ่งหรือที่มีมี ฟอร์มการแข่งขันที่ดีๆเนี่ยเอาเข้ามาสู่อาจจะไต่อันดับโลกได้เร็วขึ้นนะฮะได้ได้ประโยชน์แก่แก่ไทยมากขึ้นนะฮะ ส่วนอย่างอื่นนี่ผมว่าแฟนเทนนิสทุกคนนี่ชื่นชื่นชมอยู่แล้วว่าเราจะได้ดูเทนนิสระดับโลกซึ่งซึ่งใครๆทุกคนก็อยากจะมาหัวหินที่อารีนาสปอร์ตนะฮะในแง่สมาคมเราก็ยินดีจะสนับสนุนทุกอย่างนะฮะในแง่กรรมการหรืออะไรต่างๆที่ ท่านต้องการเราเราพร้อมที่จะสนับสนุนท่านครับในแง่สมาคม